มื้อนี้ครับพี่น้องครับ หลังจากเตยล่าจบปุ๊บ ขี่มอเตอร์ไซค์มารับเงินครับนี่ <laughs> เนื่องด้วยแบบว่าสองกิโลครับ สองกิโลกว่าครับ
วัดกว้าง
จากวัดกับที่แสดง
ที่แสดง
วัดวัดกว้างอีดีสวยงามพร้อม
วัดกว้าง
มองสถานที่อยู่ในวัดอยู่แต่ว่ามันอยู่ไกลเนาะพ่อเนาะพอวัดกว้างขวางมากๆเลยพี่น้องครับ
สามสิบสี่สิบกิโล สามสิบสี่สิบโล
เอาละครับฮอดบริเวณไว้ในวัดแล้วครับ
ตั้ง ของบุญ
ฮอดแล้วครับ มื้อนี้มาแบบ แบบวินมอไซค์เร่งด่วนเลยครับนี่ นั่งมอไซค์คุณพ่อมารับตังค์ครับ โอ้เสร็จแล้วครับ
ขอน้ำน้ำพี่ตะเกียบ
มา เอาละครับก๋วยเตี๋ยวโรงทานรอบเช้า
เอา
ก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ ขอบคุณครับซุปร้อนๆรอบเช้า
อันนั้นได้บ้างหรือยัง
ต้องกินก้อน รอบเช้าครับกินก้อนเดินทาง
ลูกชิ้นหมดเด้อลูกเอ๋ย มามืดค่อยมาไอ้นี่โพด
กระเทียมเจียวเยอะๆถั่วป่น
เอาเอาผักบุ้งมา ทำอีกนะ ฮะ เอาให้เพื่อนด้วยนี่เด้อ เอาผักบุ้งมาปาก โอ้ยยังเอาผักบุ้งบะ มาเอาทางนี้เลยอันเอาเด้อค่ะ ค่ะ
อร่อยแล้วครับเอามาตามมาเอาพี่บี
ไม่เอาแม่ค่ะเสร็จแล้ว นี่ค่ะ
พี่บีเชิญเลย ครับแล้วแล้ว เดี๋ยวไปนั่งกินพี่ครับมานี่
มีมีเก้าอี้
ครับพี่บีตามมาเด้อ กินก๋วยเตี๋ยวกันละครับมานี่ ครับ
อะไรก็ เออไปตูตรงมันก็ทำหาถุงที่นี่เอามาแล้วเด้อ
เอามากินเจียวน้ำกันครับบัดนี้
ค่ะไปรับใส่ค่ะบัดนี้นะ
มื้อนี้อยู่อำเภอพนมไพรร้อยเอ็ดครับ อืม แซ่บครับส่วนร้อนๆ
ได้แล้วกินข้าวกินเลย ตำให้สุน
ขากลับ ในนั่งรถยนต์ครับตอนมาน้ำมอไซค์ ขอบคุณคุณพ่อผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
ครับท่านพ่อผู้ใหญ่ท่านใดก่อนครับซื้อยังไงก่อนคุณพ่อ
บังเอิญ
ท่านพ่อผู้ใหญ่บังเอิญ
บังเอิญวงพาคำ
นะครับ
ในชื่อเฟซโดยบังเอิญก็เคยสัญญา
ครับ
ใน เฟซบุ๊ก
เราอาสามาหับมาส่งครับเพื่อสิมารับตังค์จากทางวัด การเดินทางบักเกือบสองสองเมตรเออสองโลแล้วครับเนี่ย ครับ
พื้นที่วัดคือกัน
พื้นที่วัดวัดกวงไงไพศาลครับพี่น้องครับหม่องตั้งเวทีกับหม่องรับเงินทาง วัด
ย่างนี่หิวน้ำย้อน
ว้ายขั้นยางนี่ขาลาแปลงแซงหมดแล้วครับนี่
ก็เพราะว่าเดี๋ยวหิวเขาเนาะหิวน้ำ
ครับ เนาะสิมาหอดเวทีแล้วครับนี่ โดนเลยครับมันนี่ปกติเจ้าภาพส่วนมากหรือทุกๆเจ้าเพิ่นสิไป รับหลังเวทีใจหลังเวที มันนี่
รถลูกอยู่ทางใดล่ะ
มัน ครับลูกทีมถาเลยครับเนี่ย
ใดนี่บ่
ครับ
ใดไฟแดง เรื่องรุ่งเรืองเจริญเจริญ
เช่นกันเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆคุณพ่อ
มีความสุขสุขโขสุขขังสตังมีใช้เยอะ
เอออวยพรดี
มีแห้งตลอดไปครับผม
สู้พลังกายแข็งแรงเด้อพ่อเด้อร่ำรวยร่ำรวยรวยแล้วก็ค่อยรวยทวีคูณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ดีไหม ครับ เอาขอบคุณคลิปนี้ครับขอบคุณผู้ติดตามคลิปนี้ คลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับรถบัสเดินทางแล้วครับเนี่ย ต่างคนต่างเดินทางแล้ว สวีดัสสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงครับ มาเจอกันรอบเช้า ตอนนี้เจ็บสิ่งเจ็บของไปแล้วครับ เพราะว่าหยังวะที เพราะว่านุ่มโจ ไปรับเงินจากเจ้าภาพมาเมื่อกี้นี่ นะครับนับเงินบักโดนเลยครับ โอ้ยสุดยอด แต่ว่าก็ได้มาตามครบจำนวนตามที่สัญญา นะครับ ขอบพระคุณไปยังท่านเจ้าภาพคณะกรรมการนะครับ บริกลับมา นี่แหละครับตั้งเห็นเนี่ยครับแล้วสิเบิดแล้วครับนี่ เออทีมเจก่อนเจโฮมก็ไปไว้แล้วครับนี่ รถบ้านเมื่อกี้ขั้นสุดท้ายไปแล้วครับนี่ มื้อนี้แสดงอยู่วัดอัมพวันครับ บ้านพนมไพรอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เนี่ย บ่เกินสิบห้านาทีครับแล้วแล้วนี่ ก็เหลือแค่ขาเวที เรียนเชิญแฟนคลับเด้อมาแรงไปมวนน้ำกันครับ เต้ยเสดิร์ดสาวน้อยเพชรแพงจากสามทุ่ม จนฮอดสอดแจ้งจ้างปังครับ น้องโจก็สิเดินทางแล้วครับวันนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตาม รับชม นะครับ ในคลิปนี้ คิดว่าเมื่อกี้นี่ยืนคุยกับคณะกรรมการอยู่เพิ่นว่าบ่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะมีโอกาสบ่เนี่ยปีหน้า อาจสิติดต่อไปอีกเด้อพะนะ โอ้บอกให้ดีใจอีหลีเพิ่นประทับใจครับเมื่อคืนนี่ คนหลาย แจ้งมาคนกันหลายอยู่ครับเมื่อคืนนี่ครับ เอาเดี๋ยวเราไปพ้อกันครับเมื่อแรงอยู่วัดอัมพวันครับพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ขอบคุณคลิปนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับ